จริงๆมีแค่เชื้อไฟเล็กๆก็พอ ข้อคิดที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องอาจจะ เหมือนกับรู้สึกว่าแค่รู้สึกนะฮะ ว่าเราเป็นคนเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะพาการฟื้นฟูไปยังจังหวัดเราได้ไหมภูเก็ตนี่ใช่ไหมฮะภูเก็ตตอนนี้มี2คนละมีพวกแล้วครับก็หรือว่าไปเบตงได้ไหมไปหลายที่ต่างได้ไหมผมก็เลยบอกท่านว่าโดยธรรมชาติของไฟเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พี่น้องเข้าใจไหมฮะโดยธรรมชาติของไฟแค่มีเชื้อไฟเล็กๆก็จะสามารถนำไฟเนี่ยไปอีกที่หนึ่งได้ แล้วมันเกิดไฟไหม้ป่าได้ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นไฟเล็กๆเพราะว่าไฟเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณภาพของเชื้อเพลิงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าท่านอนุญาตให้ลมหรือออกซิเจนเนี่ย พัดเข้าไปมากขนาดไหน น้องเห็นไหมครับถ้าวันนี้นะครับเราเป็นเชื้อไฟที่ยอมให้ออกซิเจนนะครับพัดเข้าไปในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดไฟใหญ่ขึ้นมาได้ในที่ที่ท่านอยู่พี่น้องอยากเห็นการเทของพระวิญญาณอยู่ในพื้นที่ของท่านไหมครับ ผมมีคำถามหนึ่งเพื่อทำให้ท่านมีกำลังใจมากขึ้นก็คือว่าท่านคิดว่าพระเจ้าอยากให้มีพระวิญญาณเทลงมามากๆหรือน้อยๆในจังหวัดของท่านนะฮะ ในเมื่อพระเจ้าอยากทำมากปัญหาเดียวก็คือว่าท่านจะยอมให้พระเจ้าใช้หรือเปล่า พี่น้อยเมนไหมครับพี่น้อยเมนไหมครับนี่คือเรื่องแรกนะครับว่าผมเชื่อว่าพระเจ้าใช้นะครับอย่างอาจารย์ชายหรือว่าอาจารย์สองชาย <laughs> พี่กิตินะจริงๆพี่กิติก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้ามาอย่างยาวนานนะครับก็ตอนนี้หลายท่านก็มีการนำการฟื้นฟูไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า จริงๆผมสัมผัสว่าพระเจ้าพี่น้องหิวกระหายมาก จริงๆเหมือนกับเรารอปาร์ตี้พระวิญญาณ นะครับรอโอแบบวันนี้ต้องมันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเหมือนกับใครเคยรอไปวงเหล้าไหมฮะ รอไปกินเหล้าผมเมื่อก่อนเราลงหายนะครับทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่ผมรอคอยทั้งสัปดาห์เลยเพราะว่าผมจะไปเมากับเพื่อนนะครับแล้วก็ความทุกข์ใจระหว่างสัปดาห์ก็จะหายไปหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็เชื่อว่าถ้าพี่น้องคาดหวังนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดวง พระวิญญาณวงเหล้า เพราะการเทล้นของพระวิญญาณสุดจะเทลงมาเหมือนคนเมาเหล้าเลยนะครับผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องหิวกระหายมากพอนะครับแต่ผมพระเจ้าสอนผมเรื่องนึงผมก็หลาใจมากเลยว่าเอ๊ะแล้วทำไมบางที่นะครับมีการเมาหรือว่ามีการเทล้นมากๆพี่น้องสงสัยไหม นะครับผมก็ไม่เข้าใจมากเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องนึงที่ผมเข้าใจพระวิญญาณสอนผมเมื่อวานบอกว่า ในงานสมรส ในเมืองคานาที่พระเยซูไปนี่นะครับพอตอนจบเนี่ยมีอะไรฮะ มีการกินเหล้าถูกไหมเหล้าองุ่นใช่ไหมนะครับเหล้าองุ่นชั้นดีเนี่ยมาจากพระเยซูเปลี่ยนน้ำเปล่าเป็นเหล้าองุ่น พี่น้องหลายครั้งนะครับบาง service เนี่ยหรือรอบนมัสการนะครับมีแต่น้ำเปล่า อาจจะแค่หายกระหายแค่แบบสดชื่นกลับบ้านอย่างนี้นะครับแต่พี่น้องถ้าอยากกินเหล้าหลังเลิกนี่นะครับ พี่น้องต้องให้พระเยซูมาเปลี่ยน น้ำเปล่าเป็นเหล้าองุ่น แล้วที่สำคัญนะครับ จะ คนที่ได้กินคือคนที่ เตรียมตัวให้สมกับการไปร่วมงานสมรสแล้วเท่านั้น คนที่ได้กินเหล้าองุ่นคือใครครับ คนที่ได้ไปร่วมงานมงคลสมรส เข้าใจไหมฮะแล้วบางทีบอกว่าคนที่ร่วมงานสมรสได้คือใครครับ คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ชอบธรรม ถ้าวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มตอนท้ายนี้นะครับพี่น้องชำระเสื้อผ้าตัวเองให้สะอาด นะครับเตรียมใจของท่านให้พร้อมนะครับและเป็นเจ้าสาวของพระเยซูองค์เดียวนี่นะครับ พระเจ้าจะทรงโปรดเทน้ำองุ่นลงมาในที่ประชุมแห่งนี้ พี่น้องอยากมีประสบการณ์ไหม นะครับวันก่อนเนี่ยมีน้องคนหนึ่งนี่นะครับพระเจ้าแตะจนเมาอย่างนี้เลยฮะ เขาบอกว่าทำไม มีการฟื้นฟูล่าสุดเนี่ยมีอาจารย์ผู้รับใช้พระเจ้ามาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูน้องคนนี้เนี่ยก็สงสัยทำไมคนพวกนี้ในโบสถ์เราเนี่ยมันหัวเราะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็สงสัยมากเลยฉันอยากบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอ service สุดท้ายที่ก่อนจะกลับประเทศเนี่ยครับเขาบอกขอพระเจ้าเมตตาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะพระเจ้าแตะเขานี่นะครับจนเขานอนอยู่ที่พื้นเงี้ยเขาไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจริงทำได้เงี้ย นอนที่พื้นแล้วทำท่า แล้วผมก็นึกว่าเสร็จเราต้องไปกินข้าววันเกิดของแม่เขา พอ ผมไปถึงก่อนใช่ไหมครับน้องเขาเนี่ยผมเปิดประตูน้องเขานั่งอยู่ตรงริมฝั่งคนขับด้านซ้ายครับ แล้วเขาก็นอนแบบ นอนตั้งแต่โบสถ์ ยันมางานแล้วก็ลุกไม่ไหวฮะ ผมก็ต้องหิ้วปีกสองข้างแล้วพอปล่อยปุ๊บนี่เขาล้มไปที่พื้นเลยฮะ เขาบอกเขาไม่มีแรงขาเขาหายไปไหนหมดเลยอย่างนี้นะครับเขามีประสบการณ์เมาแอกลับบ้านเลย พี่น้องอยากสักครั้งในชีวิตไหมครับ <coughs> ขอให้เป็นไปตามความเชื่อของท่านนะครับ มันคงดีนะฮะเมาแบบเมาพระวิญญาณจนกลับบ้านไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ไม่มีใครที่ปูนกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าเมาอยู่ตรงนี้นะครับหน้านอนผมมาปุ๊บพื้นหน้านอนนะเนี่ย <laughs> ตลกดีนะเล่าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันพระวจนะนะครับใน หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อจริงๆผมเทศนาเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับความเชื่อมาตลอดนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับถ้าพี่น้องอยู่ในความอดทนบางเรื่องรู้สึกว่าบางอย่างมันยังไม่เคยเป็นจริงผมอยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่ามันอยู่ในกระบวนการเพื่อที่จะรับการจ่ายคืนในที่สุดนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงตอนสุดท้ายเรื่องของวีรบุรุษแห่งความเชื่อนะตอนสุดท้ายที่เทศที่นี่ที่แรกเลยนะครับในพระวจนะพระเจ้าในคนที่เป็นคนที่อยู่ในหอเกียรติยศของพระเจ้านะครับในการที่เป็นผู้เชื่อที่ยอดเยี่ยมเนี่ยถูกบันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่11นะครับแล้วในตอนท้ายเนี่ยมีการพูดถึงอับราฮัม เอโนกหลายคนเลยนะครับไล่มาเรื่อยๆซึ่งถ้าพี่น้องกลับไปฟังเนี่ยพี่น้องจะได้ข้อคิดว่าท่านอาจจะอยู่ในจุดเดียวกับเขาอยู่ก็ได้เพื่อที่ท่านจะได้รับพระสัญญาพระเจ้าอวยพรลูกหลานเจริญรุ่งเรืองกิจการงานดีพระพรเต็มบ้านท่านไปหมดนี้นะครับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับและในตอนท้ายเนี่ยนะครับก็ได้มาพูดถึงบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยถูกระบุชื่อเอาไว้ที่ว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไม่ถูกบันทึกไว้เช่นเดียวกันนะครับคนเหล่านี้นะครับอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่36บอกว่าบางคนถูกทดลองโดยเยาะเย้ยและถูกโบยตีและยังถูกล่ามโซ่และถูกขังคุกด้วยนะครับ คำว่าบางคนตรงนี้นี่นะครับเป็นคำว่าเฮเทรอยนะครับที่แปลว่าคนอื่นที่แตกต่างจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับที่พระคัมภีร์ยกตัวอย่างที่ก่อนหน้านั้นมาทั้งหมดนะครับเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อในพันธสัญญาเดิมทั้งหมดพอในตอนนี้นะครับในข้อ11ในข้อ36เนี่ยได้บอกว่า ผู้เชื่อบางคนตอนนี้ผู้เขียนฮีบรูเนี่ยได้กลับมาพูดถึงผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ นะครับผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่นะครับแล้วก็ได้อธิบายว่าผู้เชื่อในสมัยโรมันเนี่ยเขาได้จ่ายราคาอะไรบ้างที่ทำให้เขาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาได้รับพระสัญญาพระเจ้าเป็นมรดกพี่น้องฟังผมดีๆนะครับทุกคนมาที่นี่นะครับคงอยากได้พระสัญญาใครอยากได้พระสัญญาพระเจ้าบ้างฮะ ร่ำรวย ไม่ยกเหรอฮะไม่มั่นใจไม่อยากได้นะฮะ ใครไม่ยกนะครับขอให้ได้น้อยหน่อยนะครับ ยังมีใครไม่ยกอีกไหมฮะโอเคนะฮะโอเคบอกว่าใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับเหมือนง่ายๆนะครับผมเองเนี่ยตอนเรียนปริญญาเอกนี่นะครับผมก็อยากได้ชื่อด็อกเตอร์นำหน้าเหมือนกันนะครับใครๆก็อยากได้มีคนมาเรียนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยถึงประมาณ40คน แต่ว่าอดทนถึงจบประมาณ10กว่าคนเองใครๆก็อยากได้แต่เขาไม่เข้าใจว่ามันต้องจ่ายค่าเทอมมันต้องทำงานมันต้องโดนอาจารย์มาแบบช่วยแก้ไขเราหลายทีนะครับเช่นเดียวกันพี่น้องที่ยกมือมาเมื่อสักครู่นะครับผมอยากจะอธิบายว่าท่านอาจจะนะไม่ใช่เจอทุกคนอาจจะเจออะไรบ้างแล้วที่สำคัญท่านก็ต้องบอกว่าโอเคฉันจะทำให้ได้ <laughs> ไม่น่ายกเลยนะครับ พระคัมภีร์นะครับไม่เคยบันทึกว่าพอมาเชื่อพระเจ้าปุ๊บอดอาหารอธิษฐาน3วันมาโบสถ์มาแคร์ครบแล้วจะมีพระพร มันเป็นความคิดที่อาจจะไม่บนอยู่พระคัมภีร์เท่าไหร่ ถ้าเราเข้าใจว่าต้องจ่ายอะไรบ้างเหมือนผมนี่นะครับเขาแจ้งผมแต่ต้นเลยเรียนได้5ปีจ่ายค่าเทอมเทอมละแสน เทอมละแสน ปีหนึ่งจ่าย200,000นะครับแล้วก็ต้องเรียนยังไงบ้างต้องทำเลยผมรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมต้องจ่ายอะไรบ้าง และผมก็รู้ว่า ถ้าผมจะอยากได้วุฒิการศึกษาปริญญาเอกผมต้องจ่ายเงินและผมต้อง ออกแรงเรียนด้วยนะครับเช่นเดียวกันวันนี้ผมจะมาบอกให้ว่าผู้เชื่อในยุคสมัยพระคัมภีร์ใหม่ท่านจะได้เป็นพวกอึดถึกทน เอเมนไหมครับเป็นพวกดุดันไม่เกรงใจใครอะไรเงี้ยนะฮะ Ford Raptor อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับอย่างแรกนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าคนในสมัยแรกโดนเยาะเย้ยอย่างโหดร้ายเฆี่ยนตีและคุมขัง พระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่11ข้อ36นะครับบอกว่าบางคนถูกทดลองโดยคำเยาะเย้ยโบยตีนะครับคำว่าทดลองใช้คำว่าเพยราที่แปลว่าเยาะเย้ยนะครับเป็นภาพเหมือนกับการแสดงสมัยก่อนเคยดูหนังไหมครับที่เขาจะแสดงตัวเป็นกษัตริย์แก่ สมมุติจะเยาะเย้ยใครสักคนเนี่ยก็ทำละครเยาะเย้ยเหมือนผมเยาะเย้ยใครสักคนที่แล้วผมก็ทำการเล่นเกมบางอย่างเพื่อจะสร้างความขดขันให้คนอื่นเนี่ยพูดตลกตลกเหมือนคนนี้นะครับแหมคนนี้มาพูด หนังเหี่ยวจังเลยนะฮะแล้วก็ล้อเลียนนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการล้อเลียนที่โหดร้ายพี่น้องหลายครั้งนะครับถ้ามาเป็น christian นะครับหลายครั้งใครเคยโดนเยาะเย้ยบ้างฮะมีคนแบบ อะไรเงี้ยเยาะเย้ยท่านนะครับบอกว่านู่นนี่นั่นนะครับ ในภาษาเดิมเนี่ยแปลว่าการเล่นเกมเพื่อล้อเลียนทำให้เขาเจ็บใจลึกๆนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าคนในสมัยเดิมนี่นะครับโดนล้อเลียนว่าเป็น christian พี่น้องถ้าท่านอยากจะได้พระสัญญาเป็นมรดกนะครับหลายครั้งนะครับท่านต้องผ่านคำเยาะเย้ยให้ได้มาเยาะเย้ยแบบช่วงแรกๆนะครับผมจำได้ก็มีคนเยาะเย้ยผม เยอะเลยนะครับผมมาทำโบสถ์นี่นะครับถ้าเป็น ง่ายๆประมาณว่าเหมือนผมความเชื่อเดิมผมออกบวชอะไรเงี้ยนะครับเขาคงมีแต่คนมายินดีกับผมนะโอ้ขอให้สำเร็จบรรลุทางธรรมอะไรเงี้ยนะครับพอมาเปิดโบสถ์นี่นะครับเยาะเย้ยสารพัดเลยนะครับบอกทำไม่สำเร็จหรอกบอกว่า คงอยากจะไปเกาะคนรวยนู่นนี่นั่นนะครับโอ้โหด่าผมแบบเจ็บเจ็บแสบๆทั้งนั้นเลยพี่น้องแต่ว่าถ้าท่านสนใจสิ่งเหล่านี้นะครับผมก็ไม่ได้รับพระสัญญาเป็นมรดกพี่น้องว่าจริงไหมฮะ พี่น้องต้องเตรียมใจกับการรับคำเยาะเย้ยไงเป้เบตง ไงอะหัวไหม้ยังไงรับไฟมา เข้าใจไหมฮะหรือว่าอะไรนะครับเยาะเย้ยโอ้อาจจะมีผู้รับใช้ไปแล้วท่านหนึ่งนะครับที่โบสถ์พอมารับไฟนะครับเพื่อไปเจอเพื่อนด้วยกันเป็น christian ด้วยกันเขาก็แกล้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล้มเฮ้ยเฮ้ยจะล้ม ทำนั่งเก้าอี้ก็จะล้มไปที่พื้นเยาะเย้ยเขาบอกว่าไงมารับไฟล้มสิ พี่น้องเข้าใจไหมครับมีแต่คำเจ็บแสบเย้ยหยันนี่คือสิ่งที่ต้องเจอนะครับต่อมานะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงคำว่าโดนเฆี่ยนตีนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า mastics นะครับเป็นคำที่ยืมมาจากโลกสมัยโบราณพี่น้องฟังดีนะครับเป็นวิธียังไงเขาจะทุบตีนักโทษให้ ไม่ตาย เข้าใจไหมฮะทุบให้มันช้ำๆเจ็บๆแล้วก็จะปล่อยเอาไปเฆี่ยนนะครับให้เป็นแผลแบบไม่รุนแรงพอที่จะตายแต่เกือบตายแล้วนะครับแล้วทำยังไงฮะเอาไปพักเอาไว้ ให้หายเจ็บ แล้วเอากลับมาแล้วก็ทุบตีซ้ำไปอีกนี่คือภาษาเดิมของคำว่าเฆี่ยนตีคือทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัสยาวนานและใหญ่หลวงพี่น้องเข้าใจไหมครับบางคนนี่นะครับอาจจะ ไม่ได้ทำร้ายท่านถึงขนาดว่าท่านตายนะครับ แต่ว่าคอยเป็นหนามข้างแคร่มากๆเลยท่านย้ายออกมาจากที่หนึ่งนะครับออกมาอย่างดีเอากระเช้าไปฝากนะครับอยู่ดีมีใครสักคนในเป็น christian ด้วยกันนะครับโบสถ์เดิมเนี่ยมาย้อนมาแบบมานินทาท่านมาว่าร้ายท่านบางเรื่องนะครับค่อยๆว่าเรื่อยๆพูดทีไรนะก็พูดตลอดเลยว่าเนี่ยโบสถ์เนี่ย พาสเตอร์วรุณไม่รับรองอะไรเงี้ยครับไปมาก็พูดอีกไม่รับรองอะไรเงี้ยครับคอยจะพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆทุบตีท่านทำร้ายจิตใจท่านตลอดเวลาในบางส่วนที่จะเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใหญ่หลวงชีวิตของท่านพี่น้องจำไว้นะครับว่านี่คือสิ่งที่ผู้เชื่อที่ได้รับรางวัล ขอเกียรติยศผ่านมาแล้ว เปลี่ยนใจหรือยังครับไม่อยากได้พระสัญญาเป็นมรดกเลิกเลยไหม สองเรื่องเอง นะครับ christian ในศตวรรษที่1นี้นะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าถูกล่ามโซ่นะครับแปลว่าถูกเครื่องพันธนาการมัดไว้อย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็คำว่าจำคุกมาจากคำว่าภูเล็กนะครับที่แปลว่าคุกโรมันพูดง่ายๆนะครับผู้เชื่อในสมัยแรกถูกเฆี่ยนตีแล้วก็มาตีซ้ำตีซ้ำนี่นะครับและยังไม่พอนะครับถูกขังคุกแล้วก็ถูกเอาไปจำไว้ในคุกโรมันซึ่งเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในโลกในสมัยนั้น พี่น้องไม่เหมือนคุกนอร์เวย์นะครับผมไปดูอินเทอร์เน็ตคุกนอร์เวย์มีเล่นบิลเลียดด้วยมีโซฟาดูทีวีด้วยนะไม่ใช่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่คน christian ในยุคแรกรับเป็นแค่ข้อเดียวนะครับ ต่อมานะครับพระคัมภีร์ได้บรรยายอีกนะครับในพระธรรมฮีบรู 11 ข้อที่ 37 เริ่มกลับใจไม่อยากได้รับพระพรหรือยังฮะยังสู้อยู่ไหมฮะ สู้เว้ย <laughs> บางคนถูกหินขว้างโอ้เรานี่นะฮะ มีสบ อาจารย์ชายเหยียบเงาเส้นผมท่านอาจารย์ไม่มีมารยาทเลยไม่มาโบสถ์แล้ว นะแค่นี้ก็ไม่มาโบสถ์แล้วนะฮะยังไม่ทันโดนเลยพวกนี้เลยนะครับบางคนถูกหินขว้าง บางคนถูกเลื่อยเป็นท่อนๆบางคนถูกทดลองบางคนถูกฆ่าด้วยดาบบางคนเที่ยวสัญจรไปนุ่งห่มหนังแกะและหนังแพะ อดอยากทนทุกข์เวทนาและเคี่ยวเข็ญผู้เชื่อในสมัยแรกนะครับจะมีชะตากรรมอีกประเภทหนึ่งคือการโดนขว้างด้วยหิน ในภาษาเดิมนะครับคำว่าขว้างด้วยหินเป็นภาพของการขว้างด้วยหินเพื่อเจตนาจะฝังคนคนหนึ่งเนี่ยครับให้จมลงไปในกองหิน สมมุติว่าผมเอา แม่ เจ๊หมวยมานะครับแล้วผมจะขว้างเจ๊หมวยกำลังง่วงอยู่นะครับผมกำลังช่วยปลุกนะครับ <laughs> ซาตานจะขโมยพระวจนะจากใจเรานะฮะแล้วผมก็มีหินนะครับทุกคนเอาหินคนละก้อนเป้าหมายคือปายังไงก็ได้ให้ตาย แล้วให้หินเนี่ยมันท่วมทับไปเลยนะครับประสบการณ์ของประเทศในกลุ่มอิสลามนี่นะครับเขามีกฎหมายนี่เหมือนกันถ้าล่วงประเวณีเขาจะเอาหินปาพี่น้องปาแล้วมันไม่ได้นี่แน่ ไม่ใช่นะครับ พี่น้องฟังผมดีๆนะ เคยปอกเปลือกมะพร้าวไหม ปอกมะพร้าวกะลามะพร้าวไหม เขาหินเนี่ยก้อนใหญ่ๆนี่นะปาปึ้งไปโดนหัวนี่นะกะโหลกเปิด สมองไหล ท่านคิดว่ามันจะเหมือนหนังการ์ตูนเหรอโดนหินปาแปะแปะแปะไม่ใช่ฮะเอาหินก้อนใหญ่ปาใส่หัวกะโหลกอาจารย์โอเปิดขึ้นมานะครับทรงผมก็เปิดออกมาแบออกมากลายเป็นเห็นนั่นเลยนะครับ พระคัมภีร์คนเข้าใจสมัยก่อนก็คือโดนข่มเหงขนาดโดนหินปาหัวแบบนี้ ว้าว ต่อมานะครับพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าโดนเลื่อยเป็นชิ้นๆคำแปลมาจากภาษาเดิมนะครับคำว่าพริโซที่แปลว่าผ่าออกเป็นสองท่อน เลื่อยก็คือเลื่อยอ่ะ ท่านเข้าใจเลื่อยก็คือเลื่อยไหม เขาก็เอาท่านมานี่นะครับนอนอยู่ตรงนี้นะครับบนเวทีแล้วก็เอาเลื่อยมาคนละอันแล้วก็สับเลื่อยเลื่อยเลื่อยแล้วมันก็ผ่าลงไปที่พุงท่านลึกไปในชั้นไขมัน ผ่าไปโดนไส้นะครับ อะไรที่ยังย่อยอยู่ในไส้ก็ไหลออกมาเลือดท่านก็ไหลออกมา พระคัมภีร์บอกว่า คำว่าเลื่อยเป็นท่อนคือแบบนี้ฮะ ยังจะเอารางวัลกันอยู่ไหมฮะ เอาเหรอ ไปก่อน เอาจริงเหรอฮะ มันไม่กล้ามองหน้า นะครับ แฟนน้องกีตาร์ยังเอาอยู่ไหมฮะต่อมานะครับจะมีคำว่าถูกล่อลวงนะครับในภาษาเดิมใช้คำ peirazo นะครับแปลว่าการทดสอบเพื่อเป็นการตรวจสอบหรือซักถามอย่างเข้มข้นนะครับการสอบสวนนี้นะครับเป็นภาพเหมือนการตรวจสอบว่าเหรียญเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับเพื่อดูว่าความกล้าหาญหรือเปล่าจะมีการจับท่านมาสืบสวนนั่นเคยดูหนังไหมอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ช็อตไฟฟ้าท่านอ่ะ เป็น christian อยู่ไหม นะครับเป็นการสอบสวนอย่างเข้มข้น นะครับเพื่อดูว่าศรัทธาของเขาเป็นศรัทธาแท้หรือเปล่า มีการเหมือนกับสอบสวนเหมือนหนังแล้วก็ ในนาซีนะครับตอนที่เป็นนาซีนะครับพอเขาจับใครได้เนี่ยที่ซ่อนคนยิวไว้นะครับเขาจะทำยังไงรู้ไหมฮะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่ออะไรผมจำไม่ได้แต่เป็นมีฉายาว่านักถลกหนังสมมุตินะครับผมจับ ใกล้ๆก็แม่หมวยนี่แหละนะครับ แม่หมวยมานี่นะครับแล้วเอา ผมจะไม่ถลกหนังแม่หมวยนะผมจะเอาลูกชายแม่หมวยมา ลูกสาวเงี้ยมา แล้วไอ้คนเนี้ยก็จะจับถลกตั้งแต่เล็บ ค่อยๆเลาะหนังออกมา ทีละนิดทีละนิด มือนิ้วนางเหมือนเลาะพวกขาไก่อะ เลาะมาเสร็จนะครับก็เลาะมาตรงผิวหนังแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วจนกว่าแม่หมวยจะยอมสารภาพนี่คือวิธีการจริงนะในสมัยนาซีนะครับ ว้าว โอ้โอ้โอ้ เย่ <laughs> ผมยังคิดอยู่นะเฮ้ยขนาดนี้เลย นี่นะครับมันร้ายแรงจริงนะครับเป็นการทดสอบว่าศรัทธาในพระเจ้าของท่านยังเข้มแข็งอยู่หรือเปล่าต้องมาถามไหมต้องมางานฟื้นฟูไหม 2-3 เดือนครั้งเนี่ยต้องมาไหมอาจารย์ปวดเส้นผมเนี่ยดูดิเส้นนี้กระตุกเนี่ยมาไม่ได้เจ็บมากเลย อะไรเงี้ยฮะ หรือว่าไงอ๋อลางานไม่ได้ โอ้พี่น้องความเชื่อคนสมัยนั้นนะครับที่เขาได้รางวัลนะครับเข้มข้นจริงๆนะครับต่อมานะครับ พระคัมภีร์ยังบอกอีกนะครับบอกว่าถูกฆ่าด้วยดาบคำว่าสังหารตรงนี้นะครับใช้คำว่าโฟนอสที่แปลว่าการสังหารหมู่ พูดง่ายๆนะครับเหมือนสังหารหมู่แบบเข้าไปในที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ยิงกาดเลยอ่ะ แล้วคนที่เป็น christian ในโบสถ์ก็ตายหมดเลยอะไรเงี้ยครับเหมือนจะเป็นไล่ฆ่านะครับบุกเข้าไปน่าจะเป็นกษัตริย์ชื่อจำชื่อไม่ได้นะครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็ฆ่า christian หมดเลยเพราะเรียกการสังหารหมู่ ป่าเถื่อนมาก แล้วพวกเขาก็ยังเชื่อพระเจ้าไอ้ที่เจ๋งมากคือนี่ครับเที่ยวสัญจรไปนุ่งห่มหนังแกะและหนังแพะ อดทนอดอยากนะครับแล้วก็ทุกขเวทนาและเคี่ยวเข็ญท่านรู้ไหมว่าทำไมนุ่งห่มหนังแกะหรือหนังแพะคืออะไรฮะ จริงๆนะครับมันเป็นวิธีการทรมานประเภทหนึ่งในสมัยโรมันนะครับ พระคัมภีร์บอกคนเหล่านี้ต้องพเนจรนะครับใช้คำว่าเพอริอาโชมายที่แปลว่าพเนจรต้องชีวิตนะครับอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่สุราษฎร์ไม่ได้ไม่ต้องถามเลยว่าเป็นพี่น้องนิวายที่ไหนไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่สุราษฎร์เลยไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะต้องหนีไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วคำว่าหนังแกะและหนังแพะนะครับเป็นวิธีการสังหารที่โหดเหี้ยมมากก็คือว่าสมมติผมจะสังหารแฟนของกีตาร์นะครับผมก็เอาหนังแกะเนี่ยพันรอบตัวนะครับหนังแกะสดๆเนี่ยฮะที่มันมีกลิ่นของเนื้ออยู่นี่นะครับพันรอบๆตัวกษัตริย์เนโรเป็นคนคิดวิธีนี้นะครับแล้วก็นุ่งห่มสัตว์พวกนี้แล้วก็อาจจะเย็บติดกับหนังตัวเองเพื่อให้ออกไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้ สุนัขป่าหรือหมาป่านี่นะครับได้กลิ่นเนี่ยก็ไปขย้ำแล้วกัดกินจนตาย ส่วนวันนี้นะครับอ้าวใครจะเป็น christian จะติดตามพระเยซูอยู่ยกมือ เริ่มน้อยแล้วเริ่มน้อยแล้ว อ้าวเดี๋ยวมีแผนกเย็บอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็มีเอาหนังเนี่ยเย็บใส่ตัวท่านแล้วก็ถีบท่านออกไปข้างนอกแล้วก็ให้หมาป่าวิ่งไล่กัดท่านโดนขย้ำฝังเขี้ยวกัดไปที่ตากัดไปที่ปากกัดไปที่หูหัวท่านก็เวอะ